เจริญธรรมน้องภูเจริญธรรมลูกเป็นเด็กสมาธิขาที่ราชานีอโศกเลยหรือเปล่าใช่ค่ะเป็นยังไงบ้างหนูเห็นมาทุกครั้งที่มีการลงของเขารู้สึกเราคือยังไงทําไมเราถึงอยากมาลงของช่วยแจะทุกครั้งที่เห็นหนูเราขึ้นไปข้างบนด้วยก็หนูอยู่ม .3 ก็แบบพอตอนช่วงที่หนูอยู่ม .1 ม .2 ค่ะคือมันเป็นช่วงโควิดก็เลยไม่มีตลาดระยะก็เลยพอมันมี ก็เลยอยากช่วยให้เต็มท um ี่ค่ะร eh> IC ู้สึกคึกคักไหมคึกคักมากเราเป็นยังไงบ้างมาทํางานร่วมกับผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็เห็นบอกว่าบางครั้งต้องปีนเหนแต่ข้างบนไม่กลัวหรอกคะก็อาจจะกลัวบ้างค่ะแต่ว่าคือเราคิดว่าถ้าถ้าเราไม่ปีนก็เขาก็ไม่ต้องมีคนปีนอยู่แล้วนะเราก็ปีนขึ้นไปก่อนเลยเพราะว่าเราก็จะได้ช่วยเขาฟื้นขึนค่ะแบ่งเบาเขาได้ด้วยในงอยาบการเรียนการสอนของสมาชิกาเป็นยังไงบ้าง ถ้าพี่น้องหรือว่าใครที่อยากจะมาเรียนแบบเราอะค่ะค่ะกรงนีของเราก็จะมีทั้งการทํางาน<อ>การปฏิบัติธรรมแล้วก็การเรียนไปอยู่ในที่เดียวกันเลยค่ะ<อ>ก็คือแบบเป็นการผสมผสานที่<อ>วา่าจะลงตัวมากเลยค่ะหมายถึงว่าได้ทำงานกับของจริงแบบนี้เลยใช่ค่ะสมวนมว่าเราเรียนเป็นภาคปฏิบัติ<อ>เป็นส่วนใหญ่ค่ะแต่ก็จะมีภาคทฤษฎีบ้างที่เป็นแบบ เป็นวิชาการอะไรประมาณนั้นค่ะ,คะแล้วทุกั้งที่หนูลงมาทํางานร่วมกับผู้ใหญ่เราได้ปฏิบัติอะไรเมื่อกี้ที่บอกว่ามีการปฏิบัติธรรมในการทํางานด้วยก็คือบางทีเราทํางานไปมันก็ต้องแบบมีแบบกระทบกระทั่งกันมากได้เงี้ยเราก็แบบฝึกยอมฝึกอะไรไปบ้างค่ะแล้วก็แบบเรียนรู้ตัวเราไปด้วยค่ะแล้วหนูอยากจะบอกอะไรกับพี่น้องประชาชนที่จะมาใช้บริการตลาดอ,รอารยะในรอบนี้แล้วก็บ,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 บรรดาเนี่ยเปิดตัวยอย่างเป็นทางการแล้วด้วยก็ อยากให้มากันเยอะๆค่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เปิดชุมชนมาสองปีกว่าเลยค่ะอยากจะโฆษณาอะไรอยากจะบอกอะไรว่าบาัานลาดตอนนี้เราเตรียมอะไรไว้ให้พี่น้องบ้างบา้านลาดตอนนี้ก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงไปจาก2ปีก่อนเยอะมากคะ่ะทั้งแบบเรามีภูเขาเราทําน้ําตกใหม่ด้วยคะ่ะแล้วก็ตอนนี้เราเอาสายไฟลงดินด้วยคะ่ะมันก็จะ เสาไฟเราอาจจะเห็นน้อยลงหรืออาจจะไม่เห็นเลยค่ะสวยกระเดิมใช่ค่ะขอบคุณน้องพูดมากนะคะขอบคุณคน,ะคะน่ะนีเป็นนักเรียนสมศักขิชั้นม .3 าานะคะแล้วก็